จะแม่นรูซี่บ้าสมุนไพรคักแน่เนาะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าความเชื่อ ความเชื่อที่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น เพราะหยังมือนี่มันดูรูซี่ดำนามือรูซี่โพง เพราะหยังหูบ่ค่ะ รูซี่มักร้อยพวงมาลัยแบบนี้ล่ะค่ะ นี่อันนี้จะร้อยไปใส่รถ ร้อยตำปลาตำเมี่ยงว่าแต่ได้ร้อย ของชอบนะคะเนาะ แล้วที่นี่ก่อนมันจะเป็นเล็บขบหรือว่าเป็นเชื้อราแบบนี้นะคะ รูซี่เคย เก็บดอกพุดยางดอกพุดเนี่ยมันจะมี เป็นพิษนั่นมาค่ะ ถ้าเราบ่ล้างมันอาจจะทำให้มือเราเป็นแบบนี้ได้นะคะ แต่ก่อนเป็นสองนิ้วค่ะ ประมาณสามสี่ปีขึ้นหลังบ่ค่ะ รูซี่ห้อยพวงมาลัยขายพวงละสิบบาท สามพวงยี่สิบ นะคะ เล็บนี้ก็เคยเป็น โทษนะคะมือดำค่ะ ไปดำหน้าค่ะ เล็บนี้ก็เคยเป็นก็เอา MDM นี่แหละค่ะยัด ทำสองมือไม่ไหว ทำสองนิ้วไม่ไหว ก็เลยดูแลทีละนิ้ว พอมามือนี้ ดำหน้าเสร็จค่ะ ตัดเล็บออก บง หนองออกค่ะ หนองก็ยังมีเหลืออยู่ แต่นี่ก็คือความเชื่อของรูซี่นะคะ ความเชื่อกับอาหารเสริม MDM นะคะ ความเชื่อ เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเราดีขึ้น เราจะเป็นพงเป็นแผลอะไร แผลเราก็หายเร็ว ตรงที่มันหลุด แผลเราก็หายเร็วนะคะ ขอโทษนะคะ สามมือขึ้นหลังค่ะ อันนี้ หอยบาท วันนี้แผลดีขึ้นแล้วค่ะ นะคะ นี่ก็คือความเชื่อ อันนี้ก็คือความเชื่อค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลบ่ได้ว่าไผเชื่อแล้วค่ะ แต่เป็นความเชื่อของรูซี่เอง มื้อนี้ก็ จะจัดการ ดูแล เล็บนิ้วนางให้มันดีขึ้น คือเล็บนิ้วโป้ค่ะ เล็บนิ้วโป้เนี่ยค่ะ บ่ได้ถามหาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันแรกก็คือ สำลี นะคะ ใส่น้ำ น้ำไม่มีก็เอาน้ำมะนาวนี่แหละ จักหน่อย นี่ เอา น้ำมันก็ต้วยเอาเสียดาย เหลืออยู่เม็ดเดียว ถึงไปรักษาแผลให้หาน อันนั้นก็คือความเชื่อนะคะเด้อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราห้ามความเชื่อของคนอื่นไม่ได้ นะคะ ก็เหมือนความเชื่อของ รูซี่นี่แหละ รูซี่กิน ก็อธิษฐาน เพราะว่า เป็นสูตรของปู่พญาปู่พญานาคค่ะ นะคะ เป็นสูตรของปู่พญานาค รูซี่ก็เชื่อท่านละ ก็คือความเชื่อค่ะ ว่าดี รูซี่ก็เลยใส่ ก็เลยกินค่ะ เดี๋ยวจะยัดยังไงนิ้วเดียว เดี๋ยวนะเด้อ หาขากล่องก่อนจักบาท สงสัยจะเดี๋ยวขาคนนี่แทน